เถรวาทพวกคัมภีร์ก็หาว่า ขี้โกงหรือดูถูกดูหมิ่นพระพุทธเจ้าอะไรไปทำนองนั้นไปกันใหญ่โตไปเลย เพราะว่าเรามันต้องมีพระพุทธเจ้าต้องมีพระธรรมต้องมีพระสงฆ์ต้องมีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ มากมายก่ายกองกระทั่งมีพระคัมภีร์ มากยิ่งไปกว่านั้นอีก นี่ก็อีกคนหนึ่งพูดว่าไม่ต้องมีสิ่งเหล่านั้นยกเลิกทิ้งไปหมดเลย ศึกษาธรรมชาติให้รู้ว่าไอ้เดิมแท้เป็นยังไง ไอ้เปลี่ยนแปลงใหม่เกิดใหม่ปรุงใหม่เป็นทุกข์เป็นวุ่นวายมันเป็นยังไง แล้วก็ในนั้นในธรรมชาติที่ถูกต้องที่เดิมแท้มี หรือเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นพระไตรปิฎกเป็นอะไรอยู่นั้นหมดเลย ในคำว่าว่างหรือว่า เดิมแท้หรือว่าอย่างนั่นเองหรือ ในคำคำเดียวนั้นมีหมด มันจึงไม่เสียเวลา ให้เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ลำบาก หลายๆเรื่องหลายๆอย่างมีพระไตรปิฎกให้ลำบากมากขึ้นไปอีก มีเรียนนั่นเรียนนี่มากขึ้นไปอีกไม่รู้สภาพเดิมแท้แท้จริง ในนั้นมีครบอยู่แล้ว พูดอย่างฮวงโปพูดกับคนในความว่างในความว่างนั่นเองเป็นทั้งหมดทุกอย่าง พูดอย่าง เวลางก็ว่าในจิตเดิม มีหมดทุกอย่างเป็นอยู่แล้วหมดทุกอย่างมีอยู่แล้วหมดทุกอย่าง เขาจึงไม่มีอะไร ที่ต้องเรียนต้อง ไหว้ต้องบูชาต้องสวดมนต์ภาวนากันเลยไม่มีเลย นั่งเคลียร์คอยแต่เคลียร์ให้ เกิดปัญญาเข้าไปถึงธรรมชาติ ที่ว่าธรรมชาติเดิมแท้ธรรมชาติที่ว่านี้ จนกระทั่งพูด ชนิดที่คนอื่นเข้าใจไม่ได้ คือพูดว่า อยู่นิ่งๆสิอย่าไปวุ่นอย่าไปยุ่งอย่าไปทำอย่าไปสร้างอย่าไปอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เนี่ยคนก็เข้าใจไม่ได้แล้วก็นิ่งไม่เป็นนิ่งไม่ถูกไม่รู้นิ่งยังไง มันตรงกันข้ามเห็นไหม ให้เราต้องปฏิบัติมากต้องเรียนมากแล้วต้องปฏิบัติมากไม่รู้กี่ขั้นกี่สิบขั้น อันนั้นบอกไม่ต้องทำอะไรอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่งให้ได้ก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้มันก็นิ่งไม่ได้ ความคิดมันปรุงแต่งเรื่อยไม่อยู่นิ่งนั่นแหละ ลองคิดดูว่าไม่มีพระไตรปิฎกไม่มีอะไรไม่มีพระพุทธไม่มีพระธรรมไม่มีพระสงฆ์แล้วคุณจะเอาอะไร คุณจะเอาไหม เดี๋ยวจะไม่กล้าเอา แต่เขาก็มีอะไรอย่างหนึ่งนะซึ่งในนั้นมีรวมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมอะไรหมดอยู่แล้ว นี่เขาบอกไม่เรื่องกัน มันพูดกันคนละที ฉะนั้นเราไม่ต้องการพระไตรปิฎกนี่ แต่ถ้าเราเข้าถึงธรรมชาติเราเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ได้ไอ้เรื่องทุกเรื่องในพระไตรปิฎกอยู่ในนั้น เพราะพระไตรปิฎกก็เพื่อสิ่งนี้คำบรรยายเพื่อสิ่งนี้ เพื่อจิตหลุดพ้น ไม่ยึดอะไรไม่ถืออะไรไม่เอาอะไร ไม่เป็นอะไร ถ้าใครเขาทำมันเป็นได้อย่างนั้นมันก็ไม่จำเป็นพระไตรปิฎก นึกดูก็พอจะมองเห็นคล้ายกับว่าครั้งพุทธกาลโน่นมีคนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพักเดียวสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย ไม่รู้มีพระไตรปิฎกไม่รู้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำไม แต่มันมีอยู่ในนั้นเสร็จนะในการเป็นพระอรหันต์ของบุคคลนั้นมันมีข้อเท็จจริงมีความรู้ในหมดโดยคนนั้นไม่ต้องรู้ เรื่องดับทุกข์ดับกิเลสดับทุกข์มันอยู่ในนั้นหมด เมื่อพระฝ่ายก็เซ็นอยู่มากเลย ครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าสอนเองคนไปเฝ้าเดียวเดียว เป็นพระอรหันต์ที่นั่งที่นั่นเลย ตอนนี้ก็ไม่มี การร้อยกรองพระไตรปิฎกก็ไม่มี แล้วก็ไม่ได้พูดถึงพระพุทธอย่างนั้นพระธรรมอย่างนั้นพระสงฆ์อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้พูดกับคนอย่างนี้เลย พูดตรงๆไปเรื่อง สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอะไรทำนองนั้นไปเลย ก็เป็นพระอรหันต์ ก็บรรลุธรรมะ สูงสุด แล้วในธรรมะสูงสุดมันมีทุกอย่างมันมีทุกอย่าง มันรวมอยู่ทุกอย่างแล้วแต่เราจะจำแนกแจกออกไป อธิบายแยกแยกออกไปมันก็มากนี่พูดเป็นเขาเป็นอย่างนี้เขาขี้เกียจยุ่ง มากเรื่อง แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของพิธีรีตองไม่ใช่เรื่องของคนโง่ไม่ใช่เรื่องของนักปริยัติ ที่จะเรียนกันไม่รู้จักจบเลยนะมันก็ ไม่สนใจหมด สนใจแต่ว่าจิตวุ่นเป็นยังไงจิตว่างเป็นยังไงทำให้มันวุ่นให้มันว่าง ให้มันไปสู่สภาพเดิมแท้ ที่ไม่ว่าง ที่ไม่วุ่นหรือไม่เป็นอะไรเลย ไม่วุ่นด้วยไม่ว่างด้วย คือไม่เป็นอะไรเลยไม่พูดว่าอะไรเลยมันก็หุบปากหุบปากอย่างที่ถ้าผมพูดอย่างนี้ คนได้ยินเข้าเขาก็คิดว่าผมทำลายความหวัง ของคนละไปทั้งหมดหรือว่าทำลายการศึกษา ไม่ส่งเสริมการศึกษาไม่ ชักชวนให้มีการศึกษาก็ไปแต่รูปนั้น เราก็ต้องการให้เรียนกันอีกคนละ10 ปี20 ปี30 ปี เป็นนักธรรมตรีโทเอกเป็นปริญญา1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วเป็นอะไรอีกเยอะแยะ อีกหลายสิบปี เราต้องการให้เรียนอย่างนั้น เราก็ พูดไม่ถูก ที่ว่าไม่ต้องเรียนอะไรเลย ที่ถ้ามันมีการพูดกันอย่างวิธีที่พระพุทธเจ้าท่านพูดเมื่อครั้งก่อนโน้นก็ไม่ต้องเรียน คนก็บรรลุ มรรคผลกันไปตาม เรื่องตามราว ในสมัยที่ยังไม่มีพระไตรปิฎกคนก็บรรลุง่ายกว่า เดี๋ยวนี้ก็มาติดพระไตรปิฎก ในสมัยที่ สอนให้นับถืออย่างยึดมั่นถือมั่นกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ คนก็ยิ่งบรรลุได้น้อยกว่าช้ากว่าน้อยกว่า ทีนี้เขาก็มี เหตุผลเหมือนกันว่าคน โง่คนยังโง่ก็สอนอย่างลึกไม่ได้ สอนอย่างลึกเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้